เนี่ยเป็นแบบนี้เลย สวยๆเนี่ยอันนี้ไซส์กี่เดือนแล้วครับ
สายเดือนกว่าๆค่ะ
เดือนกว่าๆโอ้นี่เพื่อนๆเพื่อนๆมาเช้าเช้าวันอาทิตย์นี่ สีแดงอย่างนี้เลยเหมือนน้ำโชคเลยฮะไอโชคอายุ ถ้าเลี้ยงอ่ะเลี้ยงง่ายอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มันจะโตกี่เดือนแล้วครับ เป็นช่วงตัดหญ้าพอดี อันนี้ผู้เมีย ครับจะเล็กมานิดนึงแต่ว่าความน่ารักเนี่ย นี่ แล้วก็นี่มีเยอะแยะมากมายนี่ราคาประมาณตุ๊กแก
นี่เสือดาวนี่หางอ้วน
นี่ มันมันจะอย่างนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ห้าร้อยครับพี่
ห้าร้อย
ใช่
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงวันนี้ผมจะบอกเพื่อนๆเนี่ยผมอยู่ตรง เจเจมอนะฮะตรงที่เราจะเดินทุกวันหลังเจเจมอนะฮะเดี๋ยว ยังไง วันนี้มีอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบรวดเร็วฝนมาแล้วนะฮะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะข้ามข้ามมาฝั่งนี้คือถ้าเพื่อนๆมาจอดรถตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ ตรงข้ามมันจะเป็นลานปลาเร่นะฮะ ก็เข้าไปในช่องนี้เลยนะฮะนี่ เนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยอย่างที่ผมเคยพามานะฮะเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับที่คนไม่ว่างวันพุธก็มาดูปลาตักปลาได้วันวันเสาร์อาทิตย์นะฮะเพื่อนๆเนี่ยมีปลาเยอะแยะมากมายนี่มีปลาบอลลูนสีสวยๆเลยนะฮะ นี่ ไป เราไปต่อเลยนะฮะเนี่ย ตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถมาตักปลาได้ ตักจะเอากี่ตัวก็ตามนั้นราคาไม่แพงนะฮะเพื่อนๆนี่ยัง
ห้าห้าห้าแถมหนึ่งห้าแถมหนึ่ง
บอลลูนเพศผู้ ห้าแถมหนึ่งด้วยเนี่ยตัวละห้าสิบบาทเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆดู
ใช่รวมได้คละได้
นี่ราคาสวยๆ นะฮะแล้วพี่เขาบอกว่าห้าแถมหนึ่งด้วยเนาะ
ครับ
อันนี้เปิดทุกวันใช่ไหม
เปิดทุกวันแต่ตรงนี้จะตั้งวันพุธเสาร์อาทิตย์ถ้าวันธรรมดาก็ร้านปลาทอง
อ่า โอเคก็คือจะเปิดพุธเสาร์อาทิตย์ก็วันตลาดนัดใช่ไหม
อ่าตรงนี้จะตั้งวันพุธเสาร์อาทิตย์ใช่ถ้าวันธรรมดา
เออ โอเค หรือว่าวันธรรมดาก็ข้ามไป
ใช่ร้านปลาทองใหญ่ๆ
ตรงลานเล่ฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับ เนี่ยเพื่อนๆเราก็เดินอย่างเงี้ยฮะ ประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นปลากัดเนี่ย ตัวแฟนซีตัวละสิบห้าบาทเองครับเพื่อนๆเนี่ยผมให้ดูนะ ขออนุญาตนะครับ นี่เพื่อนสามารถมาเลือกได้งี้ได้เลยเนี่ย เนี่ยเป็นแบบนี้เลย สวยๆเนี่ยมีหลากหลายราคานะฮะแต่ราคาหลักสิบเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาให้ดู Half Moon นะฮะหูช้าง นี่ ผมให้ดูขออนุญาตนะครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลย เพื่อน เพื่อนจะเอาไป ไปขายต่อก็ได้นะฮะไปตามงานอะไรเงี้ย แล้วนี่นี่นะแต่ก็สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
มีกระแตมีกระรอก
เนี่ยขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะอันนี้กระแตค่ะ
นี่กระแตเดี๋ยวผมเข้าในร้านหน่อย
ได้เลยจ้ะ
โอ้อันนี้ไซส์กี่เดือนแล้วครับ
ใช้เดือนกว่าค่ะเดือนกว่าเลย
เดือนกว่า
ใช่ขายอยู่สองร้อยห้าสิบค่ะราคา
สองร้อยห้าสิบเอง
ราคาส่งค่ะ
โอ้นี่เพื่อนๆมีเยอะเลยนะอย่างเงี้ย
ไซส์นี้สามร้อยห้าสิบจ้า
เนี่ยแล้วแล้วก็ถ้าไซส์โตกว่านิดหน่อย
สามร้อยห้าสิบ
อันนี้สามร้อยห้าสิบอันนี้กินเองได้ยังครับ
กินเองได้แล้วค่ะ
อ๋อโอเคครับเนี่ยมานี่ได้นะฮะ เปิดทุกวัน นี่มีกระรอกโตก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ร้าน
ร้านเจยะ
เจ๊ยะขายกระต่ายแฮมสเตอร์แล้วก็กระรอกเนาะนี่เบอร์โทรตามนี้เลยขออนุญาตนะครับ นี่ ผมให้ดูเลยเบอร์โทรตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณครับ ไป เดี๋ยวเราไปต่อนะฮะเดินไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ร้านคุณนิวก็ยังเปิดอยู่นะครับมีของให้ดูเยอะแยะมากมายเลย ผมขออนุญาตนะครับ นี่ วันนี้มีเลิฟเบิร์ดสวยๆ สีสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะร้านคุณนิวเนี่ย นะครับเพื่อนๆมาดูได้ นะฮะร้านคุณนิวก็เปิดทุกวันเหมือนกันนะครับ เนี่ยเราก็เดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องซีเรียส ก็สบายๆวันวันเสาร์อาทิตย์วันพักผ่อนของเราไม่รู้จะไปไหนก็มาเดินนี่ที่นี่นี่พี่บ่าวก็ยังอยู่ที่นี่พี่บ่าวดีครับ นี่ หรือไม่ก็เนี่ย
แล้วมาอีกแล้วค่ะ
ใครอยากได้ อาหาร
อ่า
สำหรับกระรอก
ด้วย
นี่ ดีครับมีหวีลูกใหญ่ๆเป้งๆเลยฮะ
กระรอกสวนไงพี่ยอน
นี่
มีกระรอกสวนไงคะ
มีมีมีไหม
เนี่ยคะกระรอกสวนมีหลายไซส์ค่ะ
นี่ ไม่นี่ใครอยากได้ ใครอยากได้เนี่ย
อ่าให้ดูในกล่องข้างในนี่เพิ่งส่งมาค่ะ
มีอันนี้ให้ดู โอ้นี่เพื่อนๆ
อันนี้เพิ่งส่งมานะคะ
เพื่อนๆมาเช้าเช้าวันอาทิตย์เนี่ยจะได้เจอของที่สดๆใหม่ๆ
เช้าเสาร์อาทิตย์ใช่ค่ะ
นี่อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อย่างนี้ตัวสามร้อย
ตัวละสามร้อยเองนะฮะนี่เพื่อนๆ
ค่ะ
เนี่ยมี
ลองถามได้นะคะ
นะครับเป็นไงขอบคุณครับ
ค่ะ
เป็นไง นี่ มาสมัยก่อนมาครับ เนี่ยเรามาเจอเนี่ย พระเอกมาทุกอาทิตย์นะฮะ น้องน้ำหวานนะฮะเนี่ย นะฮะมาทุกอาทิตย์ เราจะได้เจอเขาถ้าเรามานะฮะเพื่อนเนี่ยก็น้องฮานก็มาแล้ว ตอนนี้ นี่สวยมากเลย
วันนี้มีของแปลกมา
อันนี้อันนี้อันนี้
ดงปลาจีน
ดงดงปลาจีนโตมาจะเป็นยังไงครับ
หลังมันจะจะเป็นสีแบบนั้นเลยครับ
อ๋อ
แต่สีมันจะเหลืองกว่านั่น
เหมือนเหมือนสีเหมือนน้ำหวานนะ
ใช่เนี่ยมีมาสามตัว
เนี่ย เออแล้วก็บอกบอกอะไรอ๋อนี่ดงปลาจีนนะฮะมีแล้วสามตัว
อุ้มได้ กันครับ อุ้มได้ไม่กัด
นี่มา นี่จะมาที่นี่จะได้แบบเชื่องเชื่องแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนี่เพราะป้อนกับมือนะฮะฮานป้อนและโอ้
เชื่องทุกตัวครับ ไม่หนีไม่หนีไม่กลัวไม่กลัว
อันนี้อ๋อ กลัวน้องตกหล่น อ๋อ
แล้วก็มีแดงชน
กำลัง กำลังหิว
แล้วก็มีดำชน
ดำชนนี่
ครับผมอุ้มได้เหมือนกัน
อันนี้ของหายากนะฮะ
ครับฮัลโหลครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับไม่เป็นไรครับอันเนี่ยน้องเขากำลังหิวครับกำลังจะกินข้าว
แล้วก็มีแดงชนเนี่ยครับเนี่ยให้อุ้มเชือก อันนี้เดือนเดียว
แดงชน
เป็นลูกโทน
ไหนครับแดงชนนะครับลูกโทนนี่
ฮัลโหลครับ ครับผม
สีแดงอย่างนี้เลยปอตโต
ครับผมเรื่องอะไรครับ
นี่เพื่อนๆ ดูนะฮะความสวยงาม
ฮัลโหลครับ
อันนี้เขาเรียกแดงชนนะฮะนี่ที่ร้านน้องฮามีนะฮะวันนี้นี่มานี่ ดูเชื่องมากเลยนะฮะเพื่อนๆนี่
แดงแดงคู่ละพันครับสีเทาคู่ละพันห้า
ยังไงเพื่อนๆอยากได้ก็มาที่ร้านน้องฮานได้นะฮะโอ้นี่
อันนี้เปิดอันนี้
ความเชื่อง
อันนี้เปิดอยู่สี่พันแปด
สี่พันแปด นะฮะนี่ของแปลกเลย
ราคาเดียวกับดำครับ
ของแปลกนะฮะเพื่อนเชื่องมาก
เชื่องครับ
นี่อ่ะคุณฮานอันนี้เนี่ยน้องๆก็จะได้มาเล่นอย่างนี้
ได้ครับ
เนี่ยมารูปมาอะไรได้
จับเล่นได้นี่ครับนี่จับเล่นได้
นี่ นี่นี่น้องครับนี่ นี่ไหมแบมืออันนี้อันนี้อันนี้ชื่อนำโชค
<laughs>
อ่า นี่อันนี้คืออันนี้คือเป็นพระเอกร้านน้องหานครับนอนง่วงนอน นี่ สวยๆเนี่ย สวยๆโตเลี้ยงจะโตอย่างนี้เลย นี่ฮะ
อ่า อันนี้ยี่สิบสองปี อีกสองเดือนก็ อีกอีกสองเดือนก็ยี่สิบสามเต็ม
หมายถึงอายุเขานะ
อายุอายุใช่ครับ
โชคอยู่ยี่สิบสองปีแล้วเหรอ
ตอนนี้ยี่สิบสองอีกอีกสองเดือนก็ยี่สิบสามเต็มฮะ
โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเลี้ยงดีเขาจะอยู่กับเรา นะฮะ
จับเล่นได้ทุกคน
นี่ขึ้นมานี่เอาไหม
ถ้า
ลองไหม
ถ้าลูกค้ามาจับเล่นมาเล่นได้เลยครับ
นี่
ไม่กัดแน่นอน
ได้ครับอ่ะลองแบมือลองแบมือ
ถ้าพี่จะเป็นแบบเนี้ยครับ
แบมือได้ครับ
เขาจะขาวแบบเนี้ยครับพี่
อ่า <laughs> เนี่ยฮะ
น้ำแดงแบบนี้ครับเวลาโต
เนี่ย
เนี่ยครับ
เหมือนน้ำโชคเลยฮะไอโชคอายุยี่สิบกว่า
ใช่ครับ
นี่ ไป
จับเชือกไว้หน่อยนะพี่กันมันตกใจหน่อยแต่ไม่กัดหรอกครับ
เนี่ยอ่าไม่ไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวนะโชคเดี๋ยวนี่โชค
ประมาณสี่เดือน
ไม่ยอมลงเหรอ
แบบนั้นครับ
นี่ นี่นี่คือ นี่คือความน่ารักของโชคนะฮะ
โทรเบอร์อ่ะโทรใหม่ดิ
อ่ะ ทาน มา
อ่า
อ่ะ
จำสีชน
เดี๋ยวตามจำกินเนี่ยโอเค
สีแบบนี้ครับผมอุ้มได้
มานี่ร้านนี้ด้าก็มีนะฮะ
ครับพี่ถ้าเล็กๆเขาก็เป็นแบบนี้แหละครับ
นี่ ก็มีกระรอกให้อยู่มากมายเลยนะฮะเพื่อนๆตรงเนี้ย
ขึ้นจมูกมันก็เป็นมากเลยขาวแล้วเพราะว่า
เนี่ย เพื่อนๆมาเที่ยวสบายๆอยู่ตรงเนี้ยสามารถคุยกับพี่ๆเขาได้เนี่ยฮะนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อได้ไปไปก่อนนะครับนี่เราก็จะเดินมาเรื่อยๆอย่างนี้ผมจะรีบเลยนะครับเพื่อนๆจะพาเพื่อนๆมาดู
เดี๋ยว
ของแปลกๆสวยงามนะฮะนี่ เนี่ยร้าน เอ่อร้าน ร้านชื่ออะไรละ Family Rabbit เออ นี่ นี่มีของให้ดูเนี่ยนี่นี่ใครอยากได้หนูก็มาได้นะฮะ นี่หรือไม่ก็นี่ อ่าแมงมุมมีเยอะแยะมากมายหลายไซส์เลยครับเพื่อนๆนี่ราคาสองนิ้วราคาตามป้ายนี่เลยใช่ไหมครับ สี่ร้อยห้าสิบเองเพื่อนๆอันเนี้ย นิ้วครึ่งสามร้อยห้าสิบเนี่ยเพื่อนๆอยากได้อยากได้นี่ มานะฮะมาดูที่ร้าน Family Rabbit Rabbit Zoo นะครับอันนี้ส่งส่งให้ให้ลูกค้าเหรอ
ได้ครับ
โอเค
ตัดให้ลูกค้า
ขอบคุณครับเนี่ยเราไปเจอนี่ถ้าใครอยากได้ กบ horn frog ก็มาร้านเฮียเขาได้นะฮะนี่เพื่อนๆผมให้ดู นี่ สีสวยมากเนี่ยราคาเนี่ยตามป้ายเลยนะฮะราคาตามป้ายเลยนะเฮีย เนี่ยสองร้อยเองครับเพื่อนๆเนี่ยคือพวกเนี้ยมันจะ ถ้าเลี้ยงอ่ะเลี้ยงง่ายอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มันจะโตกว่านี้นะฮะเพื่อนๆโตแบบอือนะฮะ นี่สีสวยๆ นะฮะ อ่ะเราไปต่อแล้วนะฮะฝนจะมาแล้วเนี่ยอ่าหน้าฝนนะพี่นะเนี่ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเอ่อจอดรถที่ เจเจมอ เพื่อนๆก็ลงจากประตูเอ่อลงจากที่จอดรถมาหาประตูสามเพื่อนๆก็จะเจอเนี่ยฮะที่ผมพาเพื่อนๆมาเดินเนี่ย นะฮะ เนี่ยร้านนี้ก็อยากได้ใครอยากได้ เอ่ออุปกรณ์เลี้ยงกงเกิงมีหมดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่านี่ใครอยากได้เอ่อรังเพาะที่เป็นกะลามะพร้าวก็มีอันนี้อันนี้เหมาะกับพวกกระรอกใช่ไหมไอ้บาง นี่เหมาะกับกระรอกใช่ไหม
จะลอกด้าน
ชูก้าหนูพวกหนูเนี่ยอันนี้ใบเท่าไหร่ครับบาง เจ็ดสิบบาทเองนะฮะเพื่อนๆ
อันเล็กก็มีครับอันเล็กครับ
นี่ เนี่ยอ๋อมีหลากหลายขนาดเลยใช่ไหมอันเล็กก็ราคาก็จะลดลงกว่านี้ใช่ไหม นี่
ก็ภาพเซตแบบนั้นก็มีนะสวยๆแบบแต่งตรงแต่งอะไรเงี้ย
อ๋อนี่กรงชูก้ากรงหนูแฮมสเตอร์นี่สวยมากเลยนะฮะ นี่ดูมีหลากหลายเลยราคาเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบพอครับ
ร้อยห้าสิบเองครับเพื่อนๆนี่มีกี่อันน่ะ
ทั้ง ทั้งเซ็ตมีสี่อันสี่
มีมีผ้าชิ้นใหญ่ไว้รอง
แล้วก็มันให้ไอห้องน้ำแล้วก็ที่นอน
แล้วก็ ห้องน้ำที่นอนแล้วก็นี่มีที่แขวนแบบ
ดูด้วยอะไร
เปอะไรอย่างงี้นะฮะนี่ ราคาร้อยห้าสิบเองครับเพื่อนๆนี่มาเจอบางได้นะฮะ เนี่ยเพื่อนๆหาที่เนี่ยเดินแบบสบายๆ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้างในของร้านบางนะฮะ นี่ อันนี้เราจะมีครบเซตเลยอุปกรณ์กกอะไรอย่างเงี้ยฮะมีครบเลยนะฮะแล้วก็นี่บางเขามีสัตว์ให้เราดูเนี่ยมี มีอันนี้ด้วยนะฮะเพื่อนๆไอ bearded dragon สวยๆงามๆเนี่ยฮะหรือไม่ใครอยากได้เล็กๆอย่างนี้ก็มีนะฮะ
สามร้อยพอ
สามร้อยเองเหรอไอ้มาดูมาดูก่อนเดี๋ยวมั่ว
ไม่ตัวใหญ่สามตัวใหญ่สามร้อยห้าสิบตัวเล็กสามร้อย
อ๋อ
แล้วก็ตอบ
โอ้โหเพื่อนๆเนี่ยต่างกันห้าสิบบาทเองดูได้ครับเนี่ย
แล้วก็โน่นเขาขาย
โอ้นี่มีตัวใหญ่อันนี้คือเขาเรียกอะไร เตกูนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยกี่กี่เดือนแล้วบาง โอ้สี่ปีแล้วอันนี้พร้อมผสมแล้วใช่ไหม เนี่ยใครมีอันนี้ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ใครมีตัวเมียที่บ้านหมายถึงเตกูเตกูตัวเมียก็มาหาได้เนี่ยพร้อมผสมแล้วอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับมัน หมื่นห้าเองครับเพื่อนๆอันนี้พร้อม ไปทำ สีแดงเหรอนี่เพื่อนๆดูใครชอบสายนี้มาได้เลยนะฮะ สีสวยๆเนี่ย เนี่ยผมจะวนไปด้านหลังนะทางนี้อันนี้ก็อุปกรณ์เกี่ยวกับพวก สวัสดีครับเป็นพวก exotic พวกเอ่อ bearded dragon หรือว่าอันเนี้ยใครอยากได้กรงแบบนี้ไปเลี้ยงหนูก็ได้นะฮะ อ่าพี่บัตรไม่มา นี่ เนี่ยเต่าเต่าก็มีนะฮะขายใครอยากได้เครื่องตัดหญ้า ในสวนแบบสวยๆแบบมีชีวิตก็เนี่ยผมแนะนำนี่เลยฮะ เต่า ชูกาต้าที่ตัวใหญ่ๆนะฮะนี่คือเป็นเครื่องตัดหญ้าดีๆนี่เองนะครับเพื่อนๆอ่ะ นี่พี่บัตรก็ไม่อยู่ร้านอีกแล้ว นะฮะ นี่แกไปไหนไม่รู้ พี่บัตรไปไหนเนี่ย อ๋อไม่มาอีกเหรอเนี่ยวันนี้ฝนกำลังจะมาโอ้ผมเดินได้นิดเดียวใครหิวข้าวก็มา ตรงนี้ได้ เนี่ยมีลูกชงลูกชิ้น มีนะฮะมา เนี่ยเพื่อน มีร้านเจดาเจดาไม่อยู่ไปกินข้าว มีน้องแมวให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย เนี่ยฮะอันนี้คนสวยคนสวยมีอะไรวันนี้
วันนี้มีชิวาว่าค่ะ
ชิวาว่า แล้วก็นี่คืออะไรครับ
เป็นลาบราดอร์
ลาบราดอร์ราคาเท่าไหร่
สามพันเก้าค่ะ
สามพันเก้าเองฮะเพื่อนๆนี่ลาบราดอร์สีน้ำตาลอย่างนี้นะฮะแล้วก็ชิวาว่าเนี่ย
ไทย
นี่ อ่ะหลังอานก็มี อันไหนอันไหน ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
อันนี้ อันนี้ตัวเมียค่ะ
ตัวตัวเมียนี่นะฮะราคาเท่าไหร่ครับ
สามพันเก้า
สามพันเก้าเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ใครอยากได้ น้องหมาเอาไว้เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นเอ่อเพื่อนในยาม ยามยามเหงาหรือว่าไว้สำหรับเฝ้าบ้านก็เนี่ยมาได้เนี่ยใครหลังอานนะฮะสามพันเก้านะฮะเพื่อนๆนี่ชิวาว่าเมื่อกี้ลืมแล้วเท่าไหร่
สามพันเก้าเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเลยโหทั้งร้านสามพันเก้าอันนี้อันนี้ไม่ใช่ร้านยี่สิบบาทใช่ไหมแต่เป็นร้านสามพันเก้า ทุกอย่างสามพันเก้าใช่ไหมนี่เพื่อนๆมาผมให้ดูเนี่ย นี่นี่นี่ ไหนไหนไหน เอา นี่ให้ดูนี่นี่ฮะสวยๆเลยน่ารักมากเลยอันนี้ตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียค่ะ
ตัวเมียนะฮะนี่น่ารักมากเลยสามพันเก้านะฮะเพื่อนๆนี่ นี่ให้พี่เขาดู ดูได้ครับดูได้ครับนี่นี่นี่ก็อยู่ตรงนี้ก็ประมาณนี้ไหนอันนี้อะไร
ก็ชิวาว่า
อันนี้ชื่อว่าว่าเหมือนกันอันนี้สีอะไรขนยาวเหรอ
ขนยาว สีขาว
อันนี้ผู้เมีย
อันนี้ตัวผู้
ตัวผู้เหรอเนี่ยเนี่ยขายลูกค้าลูกค้าเนี่ยสามพันเก้าเหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับเนี่ย เนี่ย
เดียว
สามพันเก้านะฮะ สวยๆมากมายนี่ร้านร้านจิมก็มีของเนี่ยนี่คืออันนี้ก็ที่เราเคยถ่ายเออลึกลึกเราเคยถ่ายอันนี้ครับพี่ๆเขาเอามาให้เราเลือกได้นะฮะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยใครอยากได้เนี่ยร้านจิมกำลังมีลูกค้าเดี๋ยวเราแวะมานะฮะนี่แล้วก็เนี่ยปอม น้องปอมสวยๆนี่วันนี้มาทันหรือเปล่าเนี่ยสวยๆเนี่ย
สวัสดีครับ
วันนี้มาทันอ่าอ่าเนี่ยได้มาเยอะมากเลยฮะนี่เพื่อนๆ
ใช่ครับ
เพื่อนๆมาเช้านี่เพิ่งเปิดใช่ไหม
เปิดครับวันนี้มาสายนิดนึง
เนี่ย ไม่ใช่ถ้าเพื่อนๆมาวันวันเสาร์แล้วก็เช้าๆประมาณเนี้ยเดี๋ยวพี่เขาไม่เกินนี้หรอกเพื่อนๆก็จะได้เลือกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยฮะเนี่ย
ใช่ ใช่ นี่มีสวยๆเลย
โอ้ อันนี้สีอะไรครับเนี่ยเขาเรียก
อันนี้สีขาวครีมครับ
ขาวครีม
ใช่
น้องเป็นตัวผู้ตัวเมียครับพี่
ตัวผู้ครับ วันนี้ตัวผู้เยอะมาก
อ๋อนี่ วันนี้ตัวผู้เยอะมากใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่อันนี้ก็ขาวครีมแล้วก็ทีครับด้วยนะ
ใช่ มีตัวนี้ทีครับครับ
นี่ นี่
เป็นสี merle merle tan เป็นออกสีช็อก
ปอมสีเมอร์นะฮะ
merle tan
โอ้เนี่ยเพื่อนๆมีนะฮะวันนี้ที่ที่ที่ร้าน
ช็อกโกแลต merle tan นี่ครับนี่ตัวน้อยดูดูดูเทียบเทียบตัว
นี่ ให้ให้ดูกับตัวธรรมดากับ
อายุเท่าๆกัน
เนี่ยทีครับจะเล็กมานิดนึงแต่ว่าคือความน่ารักเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆชอบ
ใช่ ใช่ แล้วแต่ความชอบ
เพราะมันน่ารักทั้งสองสองแบบนะฮะนี่
ใช่ครับ สวยๆเลย
เนี่ยราคาเป็นไงบ้างฮะ
ถ้าถ้าเออเป็นตัวผู้ตัวนี้ราคาที่หมื่นสาม
ตัวผู้ตัวนี้ราคาอยู่ที่หมื่นสามนะครับเพื่อนๆนี่
ใช่ครับ ที่หมื่นสาม
แล้วก็ทีครับ
ทีครับเมอร์ที่หมื่นห้า
หมื่นห้านี่เพื่อนๆราคาไม่แตกต่างกันนะฮะ
แตกต่าง
เนี่ยราคากำลังเหมาะเพราะผมบอกไว้ก่อนนะฮะที่ปอมเมอเรเนียมเนี่ยมีมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ครับ
ที่ดีนะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องห่วงที่เนี่ย
มีใครชอบสีดำนี่สีดำเก็บ
<coughs> อ๋อที่ครับสีดำก็มีครับ
ใช่ครับ เป็น sex toy ครับ
นี่นี่
สีดำล้วนเลย
เนี่ยเพื่อนๆดูน่ารักนะฮะแล้วเพื่อนๆซื้อซื้อที่ร้านปอมเนี่ย
ตัวเนี้ย เรามีตรวจเอ่อโรคลำไส้อักเสบไปด้วยครับ
ตัว อ่าโรคลำไส้อักเสบ
ใช่ แล้วก็ทุกตัวเราก็ทำวัคซีนให้เรียบร้อย
อ่าให้เพื่อนๆได้มั่นใจนะฮะก่อนที่เพื่อนๆจะรับน้องไปอยู่บ้านเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
มาซื้อที่ร้านเนี้ยเขาจะมีการันตีอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ตรวจลำไส้เอ่อตรวจ
โรคลำไส้อักเสบ
โรคลำไส้อักเสบแล้วก็
วัคซีน
วัคซีนให้นะฮะเนี่ยราคานี่ผมบอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆ
ใช่ แล้วก็มีเอ่อคลิปวิดีโอสำหรับลูกค้ามือใหม่แล้วก็มีคลิปวิดีโอวิธีการดูแลน้องให้ด้วยอ่า
อ่ามีแนะนำแล้วก็ปรึกษาได้ถ้าถ้าถ้านี่
แนะนำปรึกษาได้ตลอดเลยครับ
นี่เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนวัวนมเลยตัวหนึ่ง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 นี่
อ๋อตัวนี้ตัวนี้อ่า สีแพนด้าครับแพนด้าดู
แพนด้าเออผม
หล่อมาก
เนี่ยหน้าตาเหมือนแพนด้าเลยครับเพื่อนๆนี่
วันนี้หมีแพนด้า
อันนี้เพศตัวผู้เหมือนกันน้องเป็นตัวผู้เหมือนกันเนี่ยใครอยากได้เป็นแพนด้าอย่างนี้นะ
เพศผู้ครับตัวผู้เหมือนกัน ใช่ครับ หมีเลยครับ นี่หมีแพนด้า
นี่สวยงามมีลายดำ
หมีแพนด้าเห่าได้ <laughs> สวยครับ
นี่นี่นี่ นี่คืออันนี้คือความน่ารักของน้องหมาปอมเมอเรเนียนที่ร้านเอ่อป๊อปปอมนะฮะยังไง
ป๊อปปอม ใช่ครับ
พี่กำลังจัดร้านอยู่
ได้ครับผม
<laughs> เดี๋ยวไงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
<coughs> นี่ครับนี่พี่ใหญ่ก็มีของให้ดูนะฮะเนี่ยใหญ่สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมให้ดูว่าว่า อ่าแมงมุมที่ร้านพี่ใหญ่เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะฮะนี่แล้วก็เพื่อนๆซื้อในไซส์เนี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมีวิธีเลี้ยงวิธีอะไรก็เพื่อนๆลองศึกษาเนี่ยผมเหมาะเหมาะกับ กับที่ต้องเอ่อจะจะทดลองเลี้ยงนะครับว่าไซส์นี้นะฮะราคายังไงบ้างครับพี่ใหญ่
เริ่มต้นห้าร้อยครับ จากเก้าร้อยเหลือห้าร้อย
อ่า เนี่ยคือที่จริงราคามันห้าร้อยแต่ถ้าวันนี้ก็มีโปรโมชั่นเหลือห้าร้อยซึ่งเป็นราคาที่ เหมาะมากเลยฮะสวยเอ่อสามารถเพื่อนๆสามารถเอาไปทดลองเลี้ยงได้แล้วก็มีแบบร้านพี่ใหญ่เนี่ยมีอาหารแล้วก็มีกล่องที่ ที่อยู่ให้น้อง เนี่ยมีพร้อมเลยนะฮะเนี่ยยังไงขอบคุณมากครับพี่ใหญ่นี่ นี่ นี่ดูดูน้อง นี่นี่คือความน่ารักของน้องนะฮะ อ๋อ นี่ร้านอีกร้านหนึ่งนะฮะเนี่ยผมให้ดูเลยฮะมี มีชูกาต้าแล้วก็นี่ผมให้ดูเลยฮะ นี่มีอีกัวน่าด้วยนะฮะ แล้วก็นี่มีเยอะแยะมากมายนี่ราคาประมาณนี้ฮะสองสองร้อยนี่ เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมขอเบอร์แล้วก็เพจด้วยพอดี เอฟ ซี จะถามเดี๋ยวจะพิมพ์ให้เขาเดี๋ยวผมฝากฝากเขียนในในในนี้ได้ไหมครับหรือว่ามีนามบัตรนะ โอเค โอเคเขียนให้หน่อยได้ไหมครับโอเคโอเคเนี่ย พี่พี่เอ่อพี่พี่ที่ถามหาว่าว่าว่ามีเพจมีอะไรเดี๋ยวผมขอแล้วก็จะใส่ใน จะส่งไปในแชทแล้วก็พี่พี่ก็ติดต่อกับพี่เขาได้นะฮะเนี่ยตุ๊กแกหางอ้วนเริ่มต้นที่ พันเจ็ดเองนะฮะเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวผมกลับมาเอานะครับโอเคนี่ลูกค้าเข้ามาแล้วก็นี่ร้านน้องเขาอาทิตย์ที่แล้วเราก็มานี่คือเป็นละ บอกว่ามีราคาพิเศษเนี่ยราคาสองร้อยห้าสิบเองเนี่ย มาได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมาคัด นะฮะเนี่ย สวยๆงามๆเนี่ยร้านนี้ลายลาก็มีกระรอกให้ดูนะฮะเนี่ยมี มีกระรอกดำด้วยนี่ สวยๆงามๆนะฮะเพื่อนๆ เนี่ยวันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยอากาศจะเย็นสบายเลยฮะเนี่ยไม่ต้องร้อน เนี่ยร้านร้านป่าก็มีของเยอะเลยฮะ หมดแล้วใช่ไหม นี่นี่มีมีแต่อ่า American Shorthair สองตัวเนี่ยเพื่อนๆมาได้นะมาสอบถามได้ อ่า นี่ นี่เนี่ยวันนี้ที่นี่เป็นเหมือนแบบเป็นฟาร์มที่พี่ๆเขาเอาเลี้ยงแล้วก็เพาะพันธุ์แล้วก็เอาเอามาแบ่งให้เพื่อนๆที่ ที่อยากได้ไปแบ่งไปนะฮะเนี่ยร้าน ดีครับเนี่ยใครอยากได้อันนี้ก็
แก่ครับ
ตุ๊กแก
อันนี้เสือดาวนี่หางอ้วน
เนี่ยมันมันจะต่างกันก็คือเสือดาวก็คือลายมันจะหางมันจะเป็น
สีด้วยพี่สีจะเยอะกว่า
คือเหมือนลายเสือดาวใช่ไหมเป็นจุดๆอ่าเขาก็เรียกนี่แต่จริงๆก็
สีมันจะเยอะใช่สีจะเยอะ
มันก็ใกล้เคียงกันใช่ไหม
เอ่อการเลี้ยงเหมือนกันพี่
อ่าเนี่ยแล้วก็ถ้าใครอยากได้ตุ๊กแกหางอ้วนเนี่ย
ต่างกันที่ที่นิสัย
ก็อยู่ฝั่งนี้
หางอ้วนจะนิ่งๆครับ
อืมเนี่ยฮะเพื่อนๆผมให้ดูเลย
เสือดาวจะเปรียวนิดนึง
นี่ดูได้ครับ นี่ฮะ อ่ะนี่ ขอบคุณมากครับ นี่ เราจะผ่านร้านพี่ใหญ่แล้วพี่พี่หลังแล้วเหรอ ร้านพี่หลังเนี่ยเพื่อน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 เห็นเห็นไหม พี่พี่เขาพี่พี่เนี่ยเพื่อนเพื่อนถ้าเพื่อนเพื่อนอยากได้อะ อยากได้อะมาเช้าเช้านะแบบนี้เลย ของมีเยอะแล้วก็สามารถเลือกได้ นี่ นี่
น่ารักน่าเลี้ยงเลยค่ะ
นี่ นี่ผมให้ดูเนี่ย นี่ เดี๋ยวให้พี่หลังให้นี่ก่อน
น่าเลี้ยงเลยค่ะ
นี่ป้าใจแหววสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่ฮะ วันนี้มีอะไรอ่ะ
พุดเดิ้ลพุดเดิ้ลยังอยู่ มีพุดเดิ้ลมีน้องแมว
มีผู้อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย
พุดเดิ้ลทอย
พุดเดิ้ลทอย
จะสูงประมาณแปดนิ้ว
นี่
ไม่เกินแปดนิ้ว
อันนี้คือสูงเต็มที่ยัง
สูงกว่านี้อีกสองนิ้ว
อ่า นี่ฮะ อันนี้ใครอยากได้พุดเดิ้ลทอยมาที่ร้านป้าแจ๋วแหววได้นะฮะ เนี่ย
ตลาดแสนรู้ค่ะหวัดดีเก่ง
เนี่ยสวัสดีครับ
เดินเดินสองเท้าเก่ง
นี่
อ่ะขอมือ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  ขอมือก่อนขอมือ
นี่เพื่อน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 ลองลองเลี้ยงเพื่อนๆจะรู้ว่าเขาน่ารักขนาดไหนนะ อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
หกพันห้า
หกพันห้า นี่
ขายไม่แพง
อันนี้โต ต่อกี่เดือนแล้วครับ
สามเดือนละ
สามเดือนแล้วนะฮะเนี่ยใครอยากได้มาที่ร้านป้าเจ๋แหววนะฮะ
เอาหวัดดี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 
อ่าสวัสดีสวัสดีสวัสดีนี่นี่นี่เล่นมือ
หวัดดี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 ขอมือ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 
เก่งมากเลยฮะ นี่
ขอมือขอมือ
นี่เก่งมากเลย เบอร์โทรเบอร์โทรอันไหนเนี่ยศูนย์แปดหก
จ้ะ
เจ็ดแปดหนึ่ง
จ้ะ
สามหกแปดสามนะครับเพื่อนๆเนี่ยใครอยากได้มาเนี่ยราคามาคุยกับป้าเนี่ย
จ้ะ
ถ้าป้าถูกใจก็คุยราคาลดลงได้นะให้มาดูก่อนนะฮะ
ได้ลดได้ลดได้
เนี่ย
ลดได้
โอ้เนี่ยฮะ
ค่ะฝากด้วยค่ะ
ครับฝากด้วยนะฮะเพื่อนๆเนี่ยใครอยากได้แมวนี่ก็
มีแมว
American Shorthair
มี shorthair มี Ragdoll
มี Ragdoll อ๋อนี่สวยๆเลยนะฮะ
Ragdoll
เนี่ยอ่ะ แล้วก็นี่ร้านอาร์ม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่ วันนี้มีเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมครับพี่เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมครับเริ่มต้นสองร้อยบาท
เนี่ย เริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะฮะเนี่ย เนี่ยผมให้ดูราคาจริงเลย นะฮะเนี่ยก็ตัวสองร้อยเนี่ยผมบอกไว้ก่อนไม่ใช่แบบ ไอ้นี่นะฮะมีติด
ไม่ใช่ normal แล้ว
ติดติดขาวด้วยนะฮะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย ขาวอย่างเงี้ยอ่ะติดขาวอย่างเงี้ยสองร้อย
ใช่ครับตอนนี้ราคาไอ้นั่นมันเป็นเป็นตัวผู้นะครับพี่สองร้อย
อ่าแต่เป็นตัวผู้นะบอกไว้ก่อน เนี่ย แล้วก็อันนี้สามร้อยก็เป็นตัวผู้เหมือนกันแต่
ใช่ครับแล้วก็จะมี
แต่มันก็จะเป็นอ่า
อันนี้ก็จะอีกราคาหนึ่ง
อ่า แต่มันก็จะมีสีขาวเยอะหน่อยแล้วก็ไอ้นี่ราคาหนึ่ง
ใช่ ก็จะเป็นตั้งเริ่มตั้งแต่ห้าร้อยเจ็ดร้อยพันหนึ่งครับพี่ก็จะมีแบบขาวเยอะ
อ่าเนี่ยอันนี้ อันนี้ขาวเยอะหน่อยนะฮะเยอะมากเลยเกือบขาวจั๊วเลยนะฮะ
อ่าแบบนี้ครับ ใช่ครับพี่
อันนี้อย่างนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ ห้าร้อยครับพี่
ห้าร้อย
ใช่ครับพี่
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
อันนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะฮะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยฮะผมให้เพื่อนๆดูเลยนะฮะ
ตัวเมีย ตัวเมียเริ่มสองร้อยห้าสิบ
เนี่ยความสวยงามที่ร้านมามาได้ผมให้นี่เดี๋ยวก่อนให้เพื่อนๆดูเนี่ยติดต่อตามนี้เลยนะฮะลองไป ติดตามนะฮะปาล์มนะฮะยังไงขอบคุณมากครับ
ได้ครับใน TikTok ได้ครับ
อ่าเนี่ยแล้วก็เดินเรื่อยๆเพราะโอ้ ฝนมาแล้วเนี่ยโอ้ย
ดีค่ะ
<laughs> วันนี้วันนี้ไวใช่ไหมอ่าเป็นไงเพื่อนๆผมบอกไว้ก่อนเพื่อนๆมาสายเนี่ยอดได้ของดีนะถูกไหมนี่เนี่ยอย่างร้านป้าเตี้ยนี่ดูร้านป้าเตี้ยหน่อยครับอันนี้สวยมากเลยฮะ
จ้าวันนี้สวยค่ะ สวยเลย
อันนี้เขาเรียกเอ่อ
อันนี้ French Bulldog ไซส์เล็กค่ะ
French Bulldog อ๋อไซส์
ไซส์ไซส์ pocket อ่า
ไซส์เล็กอย่างนี้เลยเขาจะโตกว่านี้ไหมฮะ
ค่ะ โตกว่านี้หน่อยเดียวไม่เยอะค่ะ
แต่ผมให้ดู
ตัวสั้นๆนี่ค่ะดูได้เลย
ผมให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สี lilac
อันนี้สี
ไม่แพง
สีสี สีอะไรครับป้าเตี้ย
สีเขาเรียก lilac ค่ะ
อ๋ออะไรแหละ
เออ lilac ก็คือสี blue lilac
สีบัวอะไรแหละ
จ้า
ราคาเท่าไหร่
ราคาหมื่นสองค่ะเขาขายกันสองหมื่นแปด
นี่นี่เพื่อน
เราขายแค่หมื่นสอง
ๆนี่ราคาแบบนี้มีทั้งตัวผู้ถ้าเพื่อนๆมานี่มีทั้งตัวผู้
สวย มีทั้งผู้ทั้งเมียค่ะ
มีทั้งผู้ทั้งเมียอ๋อเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย
จ้าหมดแล้วหมดเลย มีชุดนี้สวยมาก
ผมบอกไว้ก่อนมาสายเนี่ยอดได้ของดีนะฮะที่นี่เขาจะมาเช้าๆเพราะจะได้พี่ๆเขาเอามาจากฟาร์มแล้วก็จะได้ อ่าเอามาเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เลือกของสวยไว้ก่อน เนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยร้านป้าอ้วนเนี่ยหมดแล้วเหลือน้อยแล้ว ฝนมาแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะฮะเนี่ย <laughs> งานขอบคุณครับเนี่ยบรรยากาศอย่างเงี้ยเอาเพื่อนๆมาถึงตรงนี้นะฮะเพื่อนๆก็จะเป็นประตูสี่เมื่อกี้เราเจอประตูสามใช่ไหมนี่คือประตูสี่ นะฮะ นี่ร้านบางแอนก็มีเหมือนเดิม มีมีมาโมเสกเหมือนเดิม มีมาโมเสกเหมือนเดิมนะฮะร้านบางแอน นี่ ผมให้ดูเลย นะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆมาถึงเนี่ย เพื่อนๆแล้วเดินสบายๆแบบ ชิวๆนะฮะเนี่ยก็ประมาณนี้ ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้มาดูสัตว์เลี้ยงที่ผมพาเพื่อนๆมาดูตรงบูธข้างตึก เจเจมอลล์ นะฮะก็ได้ดูพอเป็นพอสมควรเป็น guideline ให้เพื่อนๆว่าเพื่อนๆอยากซื้ออะไรร้านอะไรก็ดูตามวิดีโอนะฮะแล้วก็มาที่นี่เขาเปิด ตรงบูธข้างตึก เจเจมอลล์ เนี่ยเขาเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะฮะเวลาก็ประมาณ สิบโมงเช้าถึงประมาณหกโมงเย็นนะฮะยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ